สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วนะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเป็นดวงความรักของชาวราศีมังกรกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ในเดือนมกราคมนี้นะคะ ขอพลังงานให้ตัวชาวราศีมังกรหน่อยค่ะ ว้าว มีในเรื่องของการให้อภัยด้วยนะคะ พลังงานของคุณตอนนี้เนาะ หรือว่าคุณรู้สึกว่าจะต้องยกโทษ หรือว่าให้อภัยใครอยู่หรือเปล่าคะ อีกในนึงนะ อาจจะหมายถึงตัวคุณเองก็ได้นะคะ ที่อยากให้คุณรู้สึกว่า อยากให้คุณเหมือนมองเห็นคุณค่าของตัวเอง ให้อภัยตัวเอง แล้วก็เริ่มต้นพลังงานดีๆในเดือนมกราคมนี้เนาะ โอเค มาดูกันดีกว่าค่ะว่าสถานการณ์ต่อไปในเดือนมกราคมนะคะ ของชาวราศีมังกรจะเป็นยังไงเอ่ย ความรัก มีไพ่ Knight of Wands ขึ้นมานะคะ 5 ไม้เท้าขึ้นมาด้วย แล้วก็ 8 ดาบนะคะ ต้องบอกว่าสำหรับใครที่เป็นคนโสด แล้วก็คนที่มีคนคุยนะ เรามองว่าสถานการณ์ต่อจากนี้คุณจะ เรียกว่าถ้าได้สานสัมพันธ์หรือพูดคุยกับใครอยู่อ่ะ คุณจะมีความรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ทั้งตัวคุณตัวเขามีอีโก้ในตัวเองที่ค่อนข้างสูง หรือว่ามันยังไม่ได้ลงรอยกันอย่างเต็มที่เนาะ แต่ถามว่าตัวคุณตัวเขาเนี่ยปล่อยความสัมพันธ์นี้ให้มันแบบค้างอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าไม่นะ คือพยายามที่จะเดินหน้าทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆ ก็คือยังมีความเป็นอัศวินถือไม้เท้าอยู่ คือไม่ได้ยอมแพ้นะ แต่ก็คือคุณพร้อมที่จะสู้แหละ อยากที่จะเรียนรู้ให้ความสัมพันธ์นี้ว่ามันไปได้ไกลประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตดูแนวโน้มเอาคำหน่อยนะคะ Ace of Wands 8 เหรียญนะจ๊ะ ต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะ ว้าว แต่ก็เรารู้สึกว่าตัวคุณก็มีความถูกอกถูกใจกันนะ ทั้งคุณทั้งสองคนนะคะ มันเป็นอะไรที่มี passion ร่วมกันแหละ หรือว่าบางคนมีเป้าหมายร่วมกันด้วย เป็นอะไรที่ถูกใจเป็นสเปคของกันและกัน แต่ว่าในระยะเวลาที่จะพูดคุยกันเนี่ย มันต้องใช้ความอดทนค่อนข้างมาก แล้วก็ใช้ระยะเวลาอยู่พอสมควรเลยนะคะ ขึ้น 8 เหรียญมาแบบนี้เนาะ โอเค ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะ เราขอเปิดคำแนะนำเพิ่มเติมให้หน่อยนะ คำแนะนำหน่อยนะคะ Judgment ค่ะ เป็นไพ่เวรกรรมเนาะ แล้วก็ Five of Cups เหมือนกับว่าคุณเสียดายหรือว่ายึดติดกับอะไรในอดีตอยู่หรือเปล่านะคะ อยากให้ปล่อยมันทิ้งไปเนาะ มองถ้วยที่อยู่ข้างหน้าดีกว่า แล้วก็ มันพูดถึงในเรื่องของผลของการกระทำนะคะ อยากให้ตัวคุณอะตั้งใจทำให้ดีที่สุดแหละ วันข้างหน้าจะเป็นยังไงไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนักเนาะ แต่รู้ไว้เลยว่าคุณทำดียังไง คุณก็ได้รับการตอบแทนแบบนั้นนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูหน่อยว่าคุณคนโสดคุณจะมีใครเข้ามาไหมนะ ว้าว Six of Wands 6ไม้เท้า The Empress 10ถ้วย มองว่ามีมาแน่ๆ เราเป็นคนที่รู้สึกว่ามีความเพียบพร้อมแบบแทบจะพร้อมเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกได้เลยอะมันเป็นคนในอุดมคติของคุณอะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเขาประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานมีความมั่นคง แล้วก็หยิบยื่นมอบความรักดีๆมาเติมเต็มให้กับคุณได้แบบเต็มที่มากๆนะคะ คุณคนโสดแฮปปี้มากนะ ขออนุญาตเปิดพลังงานให้หน่อย ใช่นะคะ เป็นไงล่ะ โอ้โห รู้สึกว่ามีความสดใสมากๆในเดือนนี้นะคะ ขอดูอีกใบหนึ่งนะ Passion นะ โอ้ แล้วก็ตัวคุณน่ะมันมีใน ตัวคุณน่ะมี passion กับคนคนนี้ด้วย หรือว่าตัวคุณน่ะรู้สึกว่า เฮ้ย อยากจะเปลี่ยนความกลัวความกังวลที่แบบกลัวในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ย เปลี่ยนให้มันเป็นอะไรที่มันเป็นแรงผลักดันให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้ดียิ่งขึ้นนะคะ โอ้ ยิ้มออกเลยนะคะ ชาวราศีมังกรคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตดูเพิ่มเติมหน่อยว่าเขาน่าจะเป็นคนลัคนาราศีอะไรนะ ชาวราศีกุมหรือลัคนาราศีกุมนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์นะ ชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ